ขอต้อนรับนะคะชาวลัคนาราศีตุลนะคะหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคุณถือเป็นชาวลัคนาราศีตุลตามโหราศาสตร์สากลนะคะอ่ะประจำเดือนกรกฎาคมนี้มาดูว่าดวงดาวพลังงานทางโหราศาสตร์สากลเนี่ยนะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้างนะคะเรื่องแรกเลยนะฮะอย่างที่ในกราฟอาจารย์ได้เขียนไว้แล้วนะชาวตุลพลังงานของตุลเป็นพลังงานธาตุลมคุณมีดาวศุกร์หรือวีนัสเป็นดาวเจ้าลัคนานะคะเพราะฉะนั้นชาวตุลจึงมีลักษณะของความเป็นธาตุลมนะเป็นคนเปลี่ยนแปลงง่ายปรับตัวได้ง่ายชาวตุลส่วนมากจะเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างดีนะผู้ชายก็จะมีเสน่ห์เจ้าสำอางนิดนึงผู้หญิงก็จะมีความสวยงามเป็นที่ตั้งยิ่งคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีตุลในพื้นดวงอยู่ในลัคนาตุลแล้วด้วยนะยิ่งส่งผลเป็นบวกมากๆกับตัวเองนะคะทีนี้พลังงานดวงในเดือนของกรกฎาคมนี้อันดับแรกเลยดูดาวศุกร์เป็นที่ตั้งอันดับแรกอาจารย์จะพูดไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการงานการเงินความรักครอบครัวสุขภาพแล้วก็ไล่ไปนะคะพอจบราศีตุลปุ๊บก็จะเป็นราศีพิจิกแล้วก็ธนูเนาะ อ่าน้องคนนี้ราศีตุลลัคนาพิจิกโอเคก็ดูพิจิกยืนพื้นเป็นหลักแล้วก็ดูตุลต่อจากนั้นนะคะทีนี้อ่ะอันดับแรกเลยชาวลัคนาราศีตุลดาวศุกร์ของหนูตอนนี้มันโคจรอยู่ในเจมินายอยู่ในราศีเมถุนดาวศุกร์ดาวเจ้าลักษณ์เป็นราศีเป็นดาวธาตุลมเหมือนกันนะฮะอยู่ในราศีเมถุนก็เป็นราศีธาตุลมแสดงว่าณตอนนี้มันส่งผลเป็นบวกกับชาวลัคนาราศีตุลทั้งเดือนกรกฎาคมทีนี้ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่เรือนที่เก้าเรือนเก้าอาจารย์บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาแสดงว่าชาวตุลที่มีแฟนเป็นต่างชาติต่างภาษาการอยากจะเรียนต่อการอยากจะเดินทางไปต่างประเทศคนที่ทำงานบริษัทต่างชาตินะการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะเป็นบวกกับคนลัคนาราศีตุลตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่มีแฟนเป็นคู่รักต่างชาติต่างภาษาอันนี้มันจะมีความโรแมนต์จะมีความโรแมนติกจะดีมากๆเลยคนที่รอคอยว่าแฟนจะได้มาเจอไหมนะแฟนอยู่อเมริกาค่ะอาจารย์เขาสัญญาว่าจะได้จะมาเจอกับหนูที่ไทยมีการ commit กันจะเกิดขึ้นไหมอันนี้โอกาสของหนูดีนะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์จะมาเจาะในเรื่องของพลังงานความรักประจำเดือนกรกฎาคมอีกทีหนึ่งเนาะทีนี้ แต่ใดๆก็ตามเจ้าดาวพุธเนี่ยเจ้าดาวพุธของหนูเนี่ยมันก็โคจรถอยหลังดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรือนเก้าแสดงว่าถ้าหนูจะเกี่ยวพันกับการต่างประเทศมันเป็นเรื่องบวกเพียงแต่ว่าถ้าเกี่ยวข้องกับ paper เอกสารอย่างเช่นบางคนบอกว่าจะยื่นวีซ่าค่ะอาจารย์หนูจะไปวีซ่าเรียนต่อออสเตรเลียนะบางคนบอกว่ากำลังจะยื่นเพื่อจะขอ green card บางคนบอกว่าหนูกำลังจะไปสอบ citizenship ที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะการทำเอกสารที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยโดยเฉพาะเจ้าดาวพุธดวงนี้เขาจะโคจรถอยหลังในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคมเพราะฉะนั้นการทำเกี่ยวกับเอกสาร document paper ชาวตุลต้องเพิ่มความระวังโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับต่างชาติทีนี้อีกนัยยะหนึ่งเนื่องเนื่องจากเรือนที่เก้ามันคือเรือนที่เกี่ยวข้องกับราชการทหารตำรวจนะกฎหมายคนมีสีนะใครที่มีคดีความนะใครที่เกี่ยวข้องกับราชการใครจะสอบกพ.
ใครจะยื่นสอบราชการครูนะคะใครที่เกี่ยวพันกับเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัยใดๆก็ตามนะอาจจะต้องดูในเรื่องของ paper เอกสารนะคะหรือการเจรจาต่อรองในช่วงนั้นๆในช่วงสิบแปดกรกฎาคมจนถึงสิบเอ็ดสิงหาอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะคะระวังความเข้าใจผิดทีนี้อ่ะเรื่องภาพรวมจบไปแล้วอาจารย์จะพูดเรื่องแรกคือเรื่องการเงินนะการเงินของชาวลัคนาราศีตุลทีนี้ เรือนการเงินของชาวตุลมันคือเรือนราศีพิจิก เรือนการเงินของชาวตุลคือเรือนราศีพิจิกนะคะดาวศุกร์ดาวเจ้าลักษณ์เนี่ยมันทำมุม sextile กับดาวเสาร์ ทางโหราศาสตร์การ sextile กันมันหมายถึงการทำมุมที่ดีนะคะมุมหกสิบองศาเนี่ยเส้นสีน้ำเงินทำใส่กันดาวเสาร์ของชาวลัคนาราศีตุลมันหมายถึงดาวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวทีนี้พอมันทำมุม sextile กันเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมช่วงต้นเดือนเลยชาวลัคนาราศีกุมราศีตุลเนี่ยจะมีความอยากประหยัดอยากจัดการทางการเงินอยากจัดระเบียบทางการเงินอะไรประเภทนี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้จัดระเบียบทางการเงินดาวพลูโตนะดาวพลูโตโคจรอยู่ในเรือนราศีพลูโตกับศุกร์ทำมุม trine ใส่กันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกกรกฎาคมนะคะพลูโตเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ ดาวการเงินโดยตรงอ่าพลูโตเป็นดาวการเงินโดยตรงทำมุม trine กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้ารักโอ้โหถือว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์มองว่าการเงินน่าจะยัง flow ถ้าเป็นลักษณะของเงินสดในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบหก อ่าหนึ่งจนถึงสิบหกกรกฎาคมช่วงต้นเดือนนะยังคงส่งผลเป็นบวกกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะรายได้ยังคงเข้ามาดีในช่วงนี้แต่หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยการเงินไม่ค่อยเด่นละนะการเงินไม่ค่อยเด่นละชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยการเงินจะเด่นอีกครั้งหนึ่งหนูต้องรอให้ดาวศุกร์ดวงนี้โคจรเข้าเรือนสิบเรือนการงานนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อทีนี้เรื่องการเงินในเดือนกรกฎายังไม่ถือว่าโดดเด่นแต่ในช่วงหนึ่งถึงสิบหกกรกฎาคมต้นเดือนยังคงทำได้คนทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารต้องระมัดระวังในช่วงสิบแปดกรกฎาคมจนถึงสิบเอ็ดสิงหาแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้หลังจากนั้นถ้าเป็นเรื่องของการงานเรามาดูในเรื่องของการงานบ้างนะคะชาวตุลอันดับแรกอาจารย์ขอดูดาวพฤหัสก่อนตอนนี้ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์เนี่ยเขาย้ายราศีแล้วนะคะย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในรอบสิบสองปีแสดงว่าตอนนี้มันส่งผลกับคนลัคนาราศีกรกฎอันดับแรกเลยตอนนี้คือช่วงเวลาของคนกรกฎนะคะใครมีแฟนมีคู่มี partner หุ้นส่วนมีเพื่อนที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎอาจารย์จะบอกเลยว่าดาวพฤหัสของเขากำลังจะโคจรกุมลักเขานะฮะซึ่งหมายความว่ามันเลิศเลอที่สุดในรอบสิบสองปีสำหรับชาวกรกฎและชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอ่ะย้อนกลับมา การงานของชาวตุลก่อน ดาวพฤหัสตอนนี้เขาโคจรเข้าเรือนที่สิบ เห็นไหมคะที่อาจารย์วงไว้ เรือนที่สิบของชาวตุลคือเรือนราศีกรกฎ พฤหัสโคจรเข้าเรือนสิบคือเรือนการงาน นี่คือช่วงไทม์ไลน์ของการเปลี่ยนแปลงการงานที่เลิศเลอที่สุดในชีวิตของชาวตุลในรอบ สิบสอง ปี พลังงานมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วจะอยู่จนถึงประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก คือปีหน้าชาวตุลคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงการงาน อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะ อยากจะมีการทำผลงานเข้าตากรรมการใดๆ พวกนี้มีเกณฑ์การเกิดขึ้นแล้วดีมากๆเลยนะคะ จะมีเกณฑ์แน่นอน ทีนี้ดาวพฤหัสดวงนี้ทำมุมเล็งกับ ดาวพฤหัสดวงนี้ทำมุมเล็งกับดาวอาทิตย์อ่ะกุมกับดาวอาทิตย์อาจารย์พูดผิดกุมกับดาวอาทิตย์ อาทิตย์คือพลังงานของตัวเรา อาทิตย์คือความเป็นตัวตนของเรานะคะ พอมันกุมกันคือคอนจังในช่วงต้นเดือนนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปด หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมละกัน นี่คือช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับการ think big คือการคิดใหญ่นะฮะ พลังงานชีวิตในเรื่องการงานจะดีมาก คนที่อยากวางแผนทำธุรกิจ คนที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจารย์ถือว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมเป็นบวกมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลควรจะเริ่มทำได้เลยนะ ทีนี้เจ้าดาวอาทิตย์ดวงนี้ค่ะ มันจะโคจรเข้าราศีสิงห์ อ่าเดี๋ยวสิ ดาวอาทิตย์ดวงนี้จะอยู่เรือนสิบจนถึงวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสอง เท่ากับว่าการเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าต้องการให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ขอร้องพูดคุยเจรจากับผู้ใหญ่ หัวหน้าเราขอ increase ปรับเพิ่มเงินเดือนได้ไหมคะ ขอย้ายแผนกได้ไหมคะ ยังคงทำได้จนถึงวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคม หลังจากนั้นก็ต้องเพิ่มความระวังเข้าไปแค่นั้นเอง โอเค ทีนี้มันเกิด New Moon หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม มันเกิด New Moon พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ในเรือนราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนที่ สิบเอ็ด ของคนชาวราศีตุลนะคะ มันส่งผลต่อเรื่องสังคมเพื่อนฝูง การเกิด New Moon เหมือนการเริ่มต้นใหม่ แสดงว่าชาวลัคนาราศีตุลหลายคนเนี่ยจะมีการได้ไปเริ่มต้น เกี่ยวกับเรื่องสังคมเพื่อนฝูงของตัวเองนะคะ เอ่อ <coughs> อ่าโอเค ทีนี้ หลังจากนั้นหนูต้องรอค่ะ รอพลังงานดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนสิบในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม นี่คือช่วงจริงๆที่หนูจะมีเสน่ห์ด้านการงานอาชีพ ชาวตุลที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงด้านการงานอาชีพใดๆนะคะ หรือการที่มีเสน่ห์คนที่เป็นอาชีพเซลล์ ต้องการหวังผลในการเอาตัวเอง คนที่เป็นอาชีพพริตตี้เซลล์ใช้ความงามเป็นที่ตั้ง อาจารย์แนะนำว่ารอดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนสิบ หลังจาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไปแล้ว อันนี้เป็นบวก เท่ากับว่าเดือนสิงหาทั้งเดือนเป็นบวกกับคนทำงานประเภทนี้ โอเคไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลบ้างค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเกิด อ่ะจริงๆมันเกิดไปแล้วนะคะ solar eclipse ในเรือนที่เจ็ด solar eclipse มันหมายถึงสุริยคราส มันเกิดในเรือนราศีราศีเมษเนาะของชาวตุล มันเกิดในเรือนเจ็ดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาจนส่งผลกับชาวลัคนาราศีตุลจนถึงวันที่สิ้นเดือนสิงหาคมปีนี้แสดงว่าการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์สามารถเกิดกับชาวตุลได้ตั้งแต่ตอนนี้ใครที่ยังไม่เจออาจารย์เชื่อว่าหลายคนเจอมาแล้วนะแต่ใครที่ยังไม่เจอมันสามารถเจอได้ต่อเนื่องจนกระทั่งจนถึงสิ้นสุดสิงหาคมนี้การเกิด solar eclipse ขึ้น solar eclipse มันเกิดขึ้นน่ะจันทคราสสุริยคราสมันจะเกิดขึ้นปีหนึ่งสองครั้งนะลูกการเกิดขึ้นก็จะส่งผลเป็นบวกแบบนี้กับตัวเรานะทีนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าปัตตานิหรือเป็นดาวเจ้า Descendants นะคะดาวอังคารของชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้มันอยู่ในเรือนสิบสอง เรือนสิบสองคือมุมอับเรือนสิบสองคือเรือนวินาศเรือนสิบสองคือพลังงานของการที่เป็นลักซ้อนซ่อนเงื่อนความลับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นดาวอังคารดวงนี้ทำมุมเซ็กทรายกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวโชคลาภของตัวคุณเขาบอกว่า มันให้ผลในด้านของเรื่องความรักไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเรื่องของ เอส อี เอ็กซ์ อะกำลังกำลังแรงทางเพศอะหรือ เอส อี เอ็กซ์ อะอันนี้ดีค่ะค่อนข้างฟิตนะชาวตุลค่อนข้างจะฟิตในเรื่องของพลังงานทางเพศมากๆเลยนะทีนี้เจ้าดาวพุธมันโคจรอยู่ในเรือนเก้านะตอนนี้แสดงว่าคนที่มีคู่รักที่เป็นต่างชาติต่างภาษารอคอยเป็นสายฝอรอคอยแฟนต่างชาติอาจารย์คะหนูกำลังจีบคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องของงานราชการอยากได้สามีเป็นตำรวจจังเลยเป็นทหารจังเลยอันนี้มีลุ้นนะคะเนื่องจากพอดาวศุกร์มันโคจรเข้าเรือนเก้าคนที่มีความปรารถนาความรักด้านนี้มักจะสำเร็จแล้วตุลนะฮะอาจารย์แนะนำว่าเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนอยากให้เดินทางค่ะอย่าอยู่กับที่เดินทางไปเที่ยวไปต่างชาติไปต่างภาษาไปไหนก็ได้อย่าให้พลังงานมันอยู่กับที่เนาะคุณมีเกณฑ์การเจอความสัมพันธ์ที่มาจากการเดินทางด้วยพลังงานของดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าลัคนาของคุณนะคะทีนี้เจ้าดาวศุกร์ดวงนี้เป็นดาวความรักเป็นดาวเจ้ารักด้วยเขากุมกับยูเรนัส ยูเรนัสคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉับพลันยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนห้าคือเรือนคู่จรเพราะฉะนั้นยูเรนัสกับศุกร์เขา conjunct เขากุมกันอยู่ในเรือนเก้านี่คือช่วงเวลาที่เป็นการตอกย้ำจุดที่สองในเรื่องของการมีคู่ที่เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมจะดีกับชาวลัคนาราศีตุลแต่ในทางตรงกันข้ามชาวตุลที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วระวังค่ะในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสาม หนึ่งถึงสิบสาม กรกฎาคมช่วงต้นเดือนความสัมพันธ์ความรักมีเกณฑ์การโดนทดสอบจากความน่าเบื่อนะหนูจะต้องการความตื่นเต้นเร้าใจอะไรบางอย่างเข้ามาเติมเต็มความรักตัวเราเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเพิ่มความระวังตรงนี้เข้าไปหน่อย ในเรื่องความรักยังมีต่อนะคะดาวเสาร์ค่ะเสาร์มันคือดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องการทดสอบหรือบททดสอบเสาร์จะเข้ามาตีกรอบดาวเสาร์มันโคจรเข้าในเรือนที่เจ็ดคือเรือนคู่รักของชาวลัคนาราศีตุลมันโคจรเข้าแล้วเวลาดาวเสาร์โคจรเข้าราศีไหนมันจะอยู่ประมาณสองปีครึ่ง มันจะโคจรเข้าราศีนั้นๆในรอบ สามสิบ ปีนะลูก ดาวเสาร์โคจรเข้าในเรือนความรักแสดงความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ชาวตุลจะต้องจบค่ะ หลายคนอาจารย์ว่ามีเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้าง จบสิ้นความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมนี้ ด้วยพลังงานของดาวเสาร์แต่แต่แต่มิวายมิวางมันเข้ามาทำลายปุ๊บใช่ไหม พอวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจนถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน เจ้าดาวเสาร์ดวงนี้มันก็จะ retrograde คือโคจรถอยหลังในเรือนความรักอีกนั่นแหละ ส่งผลให้ไอ้ที่เพิ่งเลิกไปเนี่ยยังคาราคาซัง ยังมีเกณฑ์ย้อนกลับมาได้อีก แสดงว่าชาวตุลคนไหน ที่รอคอยแฟนเก่าค่ะอาจารย์จะกลับมาไหม คนรักเก่าเนี่ยหนูเพิ่งหยุดคุยไปได้ไม่เกิน สาม เดือนเอง คนเหล่านี้มีเกณฑ์การ return นะคะ มีเกณฑ์การย้อนกลับได้นะคะ ก็ดูดีๆแล้วกัน ส่วนคนที่ปรารถนาว่าอาจารย์ ความรักจะมีการพัฒนายกระดับได้ไหม พลังงานดาวเสาร์มันทำให้เกิดความยืดเยื้อล่าช้าติดขัดตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปมั่นเธอเดือนกันยานะ อาจจะยืดไปถึงปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย energy จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีตุล ความสัมพันธ์โดนทดสอบแน่นอน และดาวเสาร์ดวงนี้กับดาวศุกร์ทำมุม square กันอีกในช่วงปลายเดือน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะอ่ะแสดงว่าคนโสดไม่ใช่ช่วงเวลาของการที่ จะเจอคู่เจอความสัมพันธ์ที่เอ่อมันลงตัวได้ แต่มันมีเกณฑ์การเจอได้ แต่ยิ่งถ้าเป็นแบบต่างชาติต่างภาษายิ่งเลิศนะคะ ยิ่งเลิศ อ่ะทีนี้ดาวอังคารค่ะ อังคาร มันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ดวงนี้นะ แล้วดาวอังคารดวงนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพด้วย โคจรเข้าเรือน สิบสอง ของชาวลัคนาราศีตุลแสดงว่าชาวตุลหลายคนนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย มีปัญหาด้านสุขภาพ ภูมิแพ้ภูมิตก โรคเกี่ยวกับไซนัสระบบหายใจปอดความดันใดๆพวกนี้มีเกณฑ์การเกิดขึ้นได้ อยู่ปวดศีรษะไมเกรนไม่รู้สาเหตุอะไรพวกนี้นะคะ จนกว่าอังคารจะโคจรออกจากเรือน สิบสอง ก็ประมาณต้นต้นเดือนสิงหาคมนะอ่ะถึงจะผ่านพ้นระมัดระวัง energy นี้นิดนึงนะคะ ทีนี้มันเกิดฟูลมูนค่ะ พระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนครอบครัวของชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะจนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ มันเกิดฟูลมูน ฟูลมูนเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเหมือนเราเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะแล้วกล่องเรื่องนี้ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันคือกล่องเรื่องของครอบครัวค่ะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีตุลจะต้องเข้าไป take action ไปเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเยอะมากในเดือนกรกฎาคมหลายคนต้องรับผิดชอบ หลายคนไปเกี่ยวพันกับการตัดการจัดการปัญหาที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยนะคะ หลายคนจะเห็นชัดว่าเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ในครอบครัว ก็อย่างที่บอกมัน concern กับเรื่องความรักด้วย โอเคไหมคะอ่ะจบแล้วชาวลัคนาราศีตุลใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตุลบ้างไหมคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พูดปิดจบคลิปก่อน จบแล้วค่ะชาวลัคนาราศีตุลใครเป็นชาวราศีตุลนะคะ ก็พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยละกันนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปเดือนต่อไปนะคะ เดือนสิงหาว่าพลังงานของตุลจะเปลี่ยนไปไหมวันนี้สวัสดีค่ะ